สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นุชพามาเที่ยวสวนของนุชเองนะคะ แปลงนี้ก็เป็นลำไยเล็กแล้วก็ใกล้เก็บด้วยนะคะ หนาวพูดอะไรไม่ออกเลย ประมาณกี่วันปุ้ย
4-5 วันนี่แหละครับ 3-4-5 วันนี่แหละครับ
4-5 วัน จ้ะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ในวันที่อากาศหนาวเหน็บนะคะ ลมแรง ลำไยเราก็ยังคงโตต่อไป นี่นะคะ ได้ หนาวหนาวไม่อะไรค่ะเวลารดน้ำลำไยเนาะโอ้ย
ใช่ครับ
ลำไยลำไย นะคะ แปลงนี้เป็นแปลงเล็กๆเนาะมีแค่ไม่กี่แถวอะ
ฉีดประมาณ500 ลิตรครับ
4 กับ 5 แถว เนื่องจากว่า นางจะมักจะแตกใบอ่อนอยู่ตลอดเวลาก็เลยได้ราดทีหลังเขา
ครับ
นะคะ ก็เลยนะ <laughs> ได้เก็บ
เก็บที่หลัง
ทีหลัง จ้ะ ก็
ฮะ
หนักพอควร หนักพอควรเลยค่ะ ก็มีของ ขโมยของ <laughs> มีปริแล้วยิ้มยิ้มให้เจ้าของบ้าง ไม่แปลก
เดี๋ยววันนี้จะพรมน้ำสักหน่อยนึง
จ้ะ
ครับ
ค้ำแล้ว ใบเขียวตึกเลยเนาะ ใบเขียว นะคะ ดูความหนักหน่วง ใครวะใคร
นะครับ เหมือนจะหดๆไหม
ใช่หดหด ปากเหมือนจะอ้าไม่ค่อยขึ้น กินสักหน่อยดีกว่า
ฮะ
กี่แถวอะ
ใช่
หนาวพูดอะไรไม่ออกเลย นี่เห็นเจ้าของมาดีใจยิ้มให้เจ้าของ